คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tomorrow นะครับผม โอเคทุกคนเรามาต่อกันอยู่ในช่วงเวลาหนึ่งทุ่มสิบนาทีนะครับสำหรับเกมนี้เป็นเกมสาวถ้ำนั่นเองนะครับทุกคนบางท่านก็อาจจะบอกว่าสาวนาเกลือนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวมารู้กันนะครับว่าจะถ้ำหรือนาเกลือนะชั่วโมงนี้นะครับอยู่ในชั่วโมงที่หนึ่งทุ่มสิบนาทีนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกัน นะครับหรือว่านี่เลยชื่อเกมนะครับผมก็ไม่ต้องพูดอะไรมากนะแค่เห็นอย่างนี้ก็รู้แล้วนะครับทุกคนนะก็เป็นอยู่ในค่าย พี จี นะครับเอาทุนมาต่อเนื่องกันเลยนะครับผมเล่นเกมแรกไปไม่แตกนะครับทุกคนวันนี้คือว่าเป็นซ้ำเกมอ่าเบเกอรี่นะครับผม เดี๋ยวมาดูนะฮะสาวถ้ำเราจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ช่วงนี้ยังไม่มีใครขอเกมมาเนาะแอดก็เล่นไปตามภาษาแอดนะครับผมก็อาจจะซ้ำเกมเก่าๆไปก่อนนะครับ โอ้โหดูดิ มาอีกไหมเนี่ยช่องแรกอะ่ะโอเคมีอยู่ สิบมาไหมโอ้ยสวยเลย โอ้โหสวยครับเก็บคูณไปเรื่อยๆไอ้ยาสิบไม่มา เจก็ไม่มาอะไรก็ไม่มาเลยโอเคสองร้อยสิบแปดครับ ไม่กะนะ เดี๋ยวดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ค่ำคืนนี้ตอนนี้มันยังไม่ถึงดึกมากแล้วมันยังช่วงหัวค่ำอยู่นะครับโอ้โหได้แค่นี้เองขาดทุนอยู่ดีเงินรางวัลรวมไปที่สองร้อยสี่สิบนะครับทุกคนเดี๋ยวซื้อต่อเลยแล้วกันเนาะ ขาดทุนสิบบาทเมื่อกี้ <laughs> อ่ะ จัดไปอีกรอบที่สองครับดูซิว่าเราซื้อกี่รอบเนี่ยถึงจะได้ถอนหรืออาจจะหมดก่อนก็เป็นไปได้แล้วแต่ ดูอีกทีนะครับเป็น K หรือเปล่าโอ้โหเป็น J เฉย เมื่อกี้อ่ะมันเหมือนมาดีแล้วนะทุกคน เออวายลงมาช่วยไว้สวยครับมีไหม มีด้วยครับผม ไปต่อดีครับแบบนี้ โอเค รางวัลก้อนโตหนึ่งร้อยสี่สิบ โอเคครับ เงินรางวัลรวมไปที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ครับ โอ้ แต่ละ แต่ละรอบ อ่ะ รอบที่สอง รอบที่สามดิ เนาะ กดไปเลย รอบนี้ได้ห้า scatter นะครับ สิบสองหมุน อยู่ที่หน้าลายนะครับ สำคัญนะครับ ถ้าว่ามา มา สิบสอง หมุน มาเพิ่ม ห้า ตัว หก ตัวก็ไม่สำคัญเท่ากับหน้าลายนะครับ ถ้าหน้าลายไม่มายังไงเราก็เสร็จนะครับทุกคน นั่นไง อือหือ อะไรครับเนี่ย เฮ้ย ฟรี ฟรีรัวๆ โหทุกคน รอบนี้ไม่เอาไหนเลย เพิ่มเบ็ดซะเลยดีไหมเนี่ย เฮ้ย รอบนี้ไม่เอาเลยได้เก้าบาท โอ้โห จริงด้วย เนี่ย เป็นไงทุกคน เดี๋ยวซื้ออีกหนึ่งรอบนะครับ กดไปดิ อันนี้สี่ scatter จะดีกว่านะ เวลา scatter มาเพิ่มทีไรหน้าลายหนีทุกทีนะครับ แปลกนะ นี่ไง สวย โห ไม่ไหล อะไรครับเนี่ย ขาดอย่างละตัว เปลี่ยนสีสวยหน่อย ปัดโถหน้ามันขัดขัดยังไงก็ไม่รู้อะถ้าห้าร้อยแอดซื้อเบ็ดอะไรได้วะ ซื้อทีเดียวเลยไหมทุกคน ใจร้อนอีกแล้วนะ ดูดิ ขาดทุนทุกรอบนะครับ อันนี้รอบที่สี่แล้วนะครับทุกคน เฮ้ย รอบที่ห้าแล้วกัน ไปจัดไปเบ็ดสิบห้าร้อยบาท ดูซิว่าจะได้สักเท่าไหร่เชียว โห ดอกนี้ อย่าบอกนะมาโดน โดนเกมนี้แน่ๆ ดูหน้าลายดิ ดูก็รู้นะครับ โอ้เอไม่มาช่วยไว้หน่อยนะครับ ดอกนี้ อ้อย อะไรครับนี้ โอ้โห กดไปเลย โห ไม่มา เฮ้ย scatter ตั้งเดมาเลยว่ะทุกคน หกสิบสี่ ครับ นี่ไง ไม่ได้จริงๆด้วยฮะ ปั่นเองเลยครับทีนี้ กดไปอีกที เอ้า เข้าเอง เออ เอาลองดูนะครับ รอบนี้ปั่นเองนะครับทุกคน เบ็ดสิบ ยิ่งเข้าเองนี่แหละตัวดีเลย เจไหม เจไม่มาอีก โอ้ my god ซ้อนไหมอะ ลองไม่ต้องกดดู โห ไม่มานะ คือเกมนี้มันต้องถึงสี่ตัวนะครับทุกคนเนาะ ซ้อน น่าจะไม่ได้เรื่อง ขนาดซื้อยังเกลือ แล้วปั่นเข้าเองจะเป็นยังไงเนี่ย คงไม่เหลืออยู่แล้วนะครับ โอ้โห วันนี้สาวถ้ำไม่ใช่นะครับ เป็นสาวนาเกลือหรือเปล่า มาดูกันนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสุดท้ายครับ โอ้โห ไม่รอดนะครับทุกคน เรียบร้อยสุดท้ายมาโดนสาวถ้ำนะครับ เนี่ยวันนี้ยังไม่ได้กำไรเลยนะ เกิดอะไรขึ้นในสิ้นเดือนโดนซะแล้วนะครับผมจะสิ้นใจหรือเปล่า <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับ ก็ตามที่เห็นเลยนะครับ ทุกคนเล่นแบบซื้อแบบสุดๆแล้วนะครับผมก็เอาเป็นว่าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe รูดกระดิ่งไว้ให้ช่อง Tomorrow ด้วยนะกันนะครับ ทุกคนยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะครับผมนะก็เดี๋ยวไว้เจอกันเกมหน้าแล้วกันนะครับ จะจัดอีกสักหนึ่งพันนะครับทุกคนบายครับผม